สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งแล้วกับคุณครูนันลินีถิ่นน้อยวงศ์ในบทเรียนภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เราจะได้เรียนกันในเรื่อง What does he look like? และก็ What does she look like? ซึ่งสองประโยคนี้เป็นการถามถึงลักษณะภายนอกของบุคคลค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ หนึ่ง บอกความหมายของคำศัพท์ได้ ข้อ สอง เขียนประโยคบอกรูปร่างลักษณะของบุคคลได้ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนไปเรียนคำศัพท์ คุณครูอยากให้นักเรียน ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ดูว่าในวิดีโอนั้นเป็นเรื่องราวของอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
Slim, thin, fat, plump. He is thin. He is fat. Young, middle-aged, old. She is young. She is middle-aged. She is old. Beautiful, ugly. She is beautiful. She is ugly. Handsome. He is handsome. Hair. Short hair. Long hair. Bald.
ดูวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ วิดีโอที่เห็นนักเรียนเห็นอะไรบ้างในนั้น จำได้หรือเปล่าว่าที่ดูไปแล้วมีอะไร อ่าเดี๋ยวทวนกันอีกครั้งนะคะ วิดีโอที่ดูไปจะมีคำศัพท์ และการบรรยายลักษณะของบุคคล คนนี้ทรงผม หยักโศก ผมหยิก ผมยาว ผมตรงไปเรียนรู้คำศัพท์กับคุณครูกันดีกว่าค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ในเรื่องของการบอกลักษณะของผมค่ะ ไปดูภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง เด็กผู้ชายที่เห็นมีผมสีทอง แต่คำศัพท์ที่จะบอกถึงลักษณะของผมก็คือ curly curly ออกเสียงตามด้วยค่ะ curly คือผมที่มีลักษณะ เป็น หยิกหยักคือผมหยิกมาก ต่อไปภาพที่สองที่คุณครูจะให้ดูคือ อ่ะผู้ชายคนนี้มีลักษณะผมเป็นคลื่น ตามภาพคือผมเป็นคลื่น คำศัพท์ก็คือ wavy wavy ออกเสียงตามค่ะ เก่งมากค่ะ wavy คือลักษณะผม เป็นคลื่น ผมหยักศกเบาๆ ในระดับกลาง ไม่ถึงขั้นคนแรกนะคะ คนแรกคือผมหยิกมาก curly และตรงกลางก็คือ wavy คือผมที่เป็นคลื่นค่ะ หยักเป็นคลื่นคลื่น ต่อไปภาพที่สาม ลักษณะของทรงผมเขาตามคำศัพท์นี้ก็คือ straight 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 ก็คือผม ตรงนั่นเองค่ะ ไปดูต่อเรื่องของลักษณะของผมค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงสีเขียว คำศัพท์คือ short short เป็นการบอกว่าเขาผมสั้น ต่อไปเด็กผู้หญิง คำศัพท์คือ long long แปลว่ายาว ตามภาพเลยค่ะ ไปเรียนรู้ต่อกันนะคะ คำศัพท์ ที่บอกลักษณะของดวงตา ผู้ชายคนนี้ในภาพคำศัพท์ที่บอกลักษณะดวงตาของเขาคือ small small ออกเสียงตามด้วยนะคะ ลักษณะดวงตาของเขา small small ก็คือตาของเขานั้นเป็นตาที่เล็ก และอีกหนึ่งรูปภาพบอกลักษณะของตา ผู้ชายคนนี้ คือ B I G big big คำศัพท์คำนี้นักเรียนอาจจะคุ้นกันพอสมควร เพราะว่าได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ จาก ระดับ อนุบาลป หนึ่ง ก็น่าจะคุ้นเคยกัน B I G big big คำนี้แปลว่า ใหญ่ อ่าสองภาพนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งมีตาที่ small คือเล็ก แล้วผู้ชายอีกคนมีตาที่ big คือใหญ่ ไปดูคำศัพท์ต่อกันค่ะ คำศัพท์เกี่ยวกับอายุ ไม่ได้หมายถึงอายุมากหรืออายุน้อยนะคะ เป็นการบอกลักษณะภายนอกทั่วไปแค่นั้น ในรูปนี้ที่นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพของ ผู้ชายที่เขาถือไม้เท้า มีหนวดแล้วก็มีผมสีเทาแล้ว แสดงว่าเขาเป็นไงคะ ลองเดาดู อ่า คิดว่าหลายๆคนรู้ อ่า คำศัพท์คนนี้คือ old old นักเรียนออกเสียงตามด้วยค่ะ old ก็แปลว่าแก่นั่นเองตามรูปภาพที่ให้มาเลย ต่อไปอีกอันนึงข้างกัน นี้เป็นคนที่ลักษณะของเขาคือเขายังเป็นยังไง ตามภาพ เขายังหนุ่มอยู่นั่นเอง ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้เลย young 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 แปลว่าหนุ่ม หรือเป็นบุคคลที่ยังเยาว์วัยอยู่
มาต่อกันที่คำศัพท์ที่พูดถึง appearance อ่าผู้ชายคนนี้นะคะอ่าคำศัพท์คำนี้เลยนะคะคำนี้คือคำว่า thin T H I N อ่านว่า thin thin แปลว่าผอมนั่นเองค่ะอ่าต่อไปไปดูอีกหนึ่งรูปภาพนะคะ อีกหนึ่งรูปภาพคำนี้คือ F A T fat fat นะคะ ตรงกับรูปภาพเลยคำศัพท์สองคำนี้ง่ายมาก thin ผอม fat อ้วนนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยกับคำศัพท์ต่อไป
เด็กผู้หญิงคนนี้ คำศัพท์คือ beautiful beautiful ก็คือสวย และอีกหนึ่งคำ ผู้ชายคนนี้ คำศัพท์คือ handsome handsome แปลว่าอะไร ดูจากภาพก็คนหนึ่งสวยแล้วคนหนึ่งก็น่าจะต้องหล่อนั่นเองค่ะ beautiful คือสวย handsome คือหล่อนะคะ เราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว เราก็ต้องนำคำศัพท์นั้นมาใช้ในการถามตอบประโยคต่อด้วยค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้มาอีกแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ที่เราเห็นลักษณะที่เราเห็นตอนนี้เขาเป็นยังไง เรามาถามด้วยประโยคคำถามนี้กัน ถามว่า What does she look like? What does she look like? อ่ะก็คือถามว่าเธอคนนี้มีลักษณะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ จากที่ภาพเห็นนะ แนวทางการตอบตอบได้ดังนี้ ตอบว่า she is young. She is young ก็คือเขายังสาวนั่นเอง She is young คือเขายังสาวอยู่ ก็คือยังวัยละอ่อนอยู่นั่นเอง อ่า อีกคำหนึ่งอีกประโยคนึงก็คือ she is beautiful. She is beautiful ก็คือเขาทั้งสาวและก็สวยนะคะ young คือยังเป็นวัยละอ่อนยังสาวอยู่ ส่วน beautiful คือสวย การตอบแบบนี้ she ก็คือหมายถึงผู้หญิง แล้วบวกด้วยคำว่า is ที่คุณครูทำสีฟ้าไว้ เพื่อที่จะบอกนักเรียนว่า เนื่องจากมันมาจากรูปประโยคก็คือ subject บวก verb to be ประโยคที่เป็นรูปของ subject บวก verb to be นี้เมื่อมีคนถามถึง ส่วนสูง น้ำหนัก วัย หรือคุณลักษณะภายนอกทั่วไปว่า เธอสวยไหม เธอน่ารักไหม ถามด้วย What does she look like? ถ้าอยากจะบอกถึงน้ำหนักส่วนสูงอายุวัยต้องใช้ในการตอบด้วยประโยคที่เป็น subject ก็คือประธานของประโยคตามด้วย verb to be แล้วก็ใส่คำศัพท์ที่บอกถึงลักษณะที่เราเห็นลงไปนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันค่ะ ภาพที่ให้มาคือผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายผมหยักศกคนนี้ เวลาถามเราก็ถามด้วยประโยคที่ว่า What does he look like? What does he look like? อ่ะ H E he ก็คือผู้ชายนั่นเองนะคะ What does he look like? เวลาเราตอบ เราก็ตอบว่า ตอบที่เป็นคำตอบที่ตรงกับรูปภาพที่เห็นนะคะ ก็คือ he has big eyes เขามีดวงตาที่โต และก็อีกหนึ่งประโยคคือ he has wavy hair. He has wavy hair ก็คือเขามีผมที่หยักศกนะคะ เขามีผมที่หยักศก ผมเป็นคลื่นนั่นเอง การที่เราตอบแบบนี้คือเราใช้ประธานของประโยคบวกกับ verb to have นั่นเป็นการตอบลักษณะที่เราพูดถึงใบหน้า ตา ปาก หรือผมของบุคคล เมื่อมีการถูกถามว่าเขาลักษณะเป็นยังไงนะคะ นี่คือตัวอย่างของการ ask and answers about what does he look like หรือ what does she look like เป็นการถามคุณลักษณะภายนอกที่เห็นบุคคลต่างๆนะคะ ต่อไปก็เราจะไป check understanding ก็คือไปทำแบบทดสอบกันนิดหน่อยในการตอบว่าที่เราเรียนแล้ววันนี้มีทั้งคำศัพท์และประโยค และต่อไปเราจะไปเลือกบอลลูนในการ ตอบคำถามกัน ไปทดสอบกันเลยค่ะ
เรียนคำศัพท์ไปแล้ว เรียนประโยคไปแล้ว ทีนี้มาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะตอบอะไร อย่าลืมนับคะแนนของตัวเองด้วยนะ เราจะทำให้พร้อมกัน อ่ะ มีบอลลูนอยู่สองอัน ฝั่งซ้ายแล้วก็ขวา เลือกอันไหนดี ข้อนี้จะเลือกอันไหนดี I have got blah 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 hair เลือกอะไรดีคะ อ้าว ดู อ่า curly นะคะ รูปภาพนี้เด็กผู้ชายที่อยู่ตรงกลาง เขาผมเป็นผมหยิกนั่นเอง คือคำว่า curly ส่วนอีกคำที่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องคือ straight คือผมตรงค่ะ ไปต่อกันเลย อ่า ดูรูปภาพตรงกลาง มีบอลลูนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราจะเลือกอันไหนกันดี My teeth are very อ่า My teeth are very teeth คือฟัน ฟันเป็นยังไงคะ ซ้ายหรือขวาดี อ่า ไปดูพร้อมกันเลย ฝั่งขวานะคะ คำตอบคือฝั่งขวาคือ teeth my teeth are very big ฟันเขาใหญ่นั่นเองนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลย เขากำลังยืนชั่งน้ำหนักอยู่ กำลังยืนชั่งน้ำหนักอยู่ แล้วก็มีพุงยื่นออกมาข้างหน้าด้วย Mister Jones is Mister Jones is อ่า เลือกอันไหนดีระหว่างบอลลูนฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย เลือกอันไหนดี เลือกพร้อมกันนะคะ นักเรียนเลือกพร้อมกันกับคุณครู นักเรียนเลือกไว้ในใจตัวเอง แล้วก็อย่าลืมนับคะแนนของตัวเองด้วยนะ เฉลย เลือกฝั่งขวาค่ะ อ่า เลือกฝั่งขวา อ่า มีใครเลือกฝั่งซ้ายหรือเปล่า ฝั่งขวาคือคำตอบที่ถูกต้อง จะมีเสียงวิ่งนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกฝั่งซ้าย อ่า เดี๋ยวจะลองกดให้ฟัง แน่ จะมีเสียงแบบนี้เหมือนไฟช็อต แล้วก็จะไปมีก้อนเมฆกับสายฟ้าบังอยู่ นั่นคือคำตอบที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ข้อนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้ว My sister is so พี่สาวหรือน้องสาวของฉันนั้น อะไร อ่า ฝั่งซ้ายมือบอกว่า ugly ขวามือบอกว่า beautiful ดูรูปภาพที่อยู่ตรงกลาง ผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ เขาเป็นคนที่สวย สวยภาษาอังกฤษคือคำว่า คำว่าอะไรเอ่ย beautiful นั่นเอง ดังนั้นจะต้องเลือกอยู่ในบอลลูนฝั่งขวามือของเรานะคะ เก่งมากเลยนะคะ ได้นับคะแนนกันไว้อยู่หรือเปล่าว่าตัวเองได้เท่าไหร่
งานมอบหมายท้ายบทเรียนของวันนี้ที่เรียนด้วยกัน ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง What does your father look like? What does your father look like? ก็มี สาม ข้อย่อยให้นะคะ ต่อไปข้อ สอง ข้อ สอง ใหญ่ที่ให้ก็คือ What does your mother look like? นักเรียนสามารถทำงานนี้ลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชาของนักเรียนได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ